ช่วงหลังมานี้เกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในญี่ปุ่นบ่อยครั้ง เมื่อคืนนี้เกิดเหตุผู้หญิงรายหนึ่งถูกทำร้ายในระหว่างทางกลับบ้าน ดูจากลักษณะในกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ร้ายมีลักษณะไฟลุกไหม้ทั่วทั้งร่างกาย
ลันลา ลันลา
หลีเสี่ยวหวี เฮ้ย ฉันเลยยอมเธอเลยจริงๆ ขนาดยายังไม่เว้น นี่เธอหิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันขอแค่คำเดียวเองนะ แค่คำเดียวเองอะ
เฮ้ย ไม่ได้ รีบเอาไปคืนให้นาลินเดี๋ยวนี้เลยไป
เอ๋ก็ฉันหิวแล้วนี่นา ไม่มีแรงเดินแล้วอ่ะ
อืมกิ๊กสิ่งหล่อหน่อย หิวแล้วเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าเรามีแครอทอยู่เหรอ ในวงการน่ะนะ เขาเรียกว่าสมุนไพรโสม มันเป็นของบำรุงที่ดีมากๆๆๆๆๆเลยล่ะ
เพราะงี้พี่ถึงได้แต่งตัวเหมือนแครอทสินะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
แล้วเธอต้องการ
ฉันอยากกินบะหมี่อ่ะ ปกติไม่กล้าซื้อเพราะกลัวเสียดายตังค์ แต่ปีใหม่นี้ฉันขอกินสักครั้งเถอะนะ
โถโถโถที่แท้เธอแค่อยากกินบะหมี่นี่เอง
อืมอืมขอกินมื้อนี้เลยนะ แค่ชิมเอาก็ได้อ่ะ
<laughs> ฝันไปเถอะ
หลีสู้ไม่ให้กินบะหมี่ก็ได้ งั้นนายก็แกะวอลนัทของนายมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยพูดไปกี่รอบแล้วว่านี่ไม่ใช่วอลนัท มันเป็นสิ่งที่ฉันใส่ไว้ตั้งแต่ตอนที่ฉันได้เข้าไปสู่เด็กกำพร้าเลยนะ ไม่ได้เฟ้ย
เออหลีสู้เธอเปลี่ยนไปอ่ะ นี่ก็ไม่ได้ โน่นก็ไม่ได้ ถ้างั้นฉัน ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่เธอเอาจริงเหรอเนี่ย โอ้ยปล่อยฉัน โอเคฉันจะซื้อให้ก็ได้ พอใจยัง
นายพูดแล้วนะ ว่าจะซื้อให้ฉันน่ะ ฉันขอลดเนื้อนะ
เสี่ยวหวีจ้าน่าทอดไว้เยอะจนกินไม่หมดหรอก รอพี่ชายเธอกลับมาค่อยกินพร้อมกันนะ
แบ่งกันคนละครึ่งหรอคะ อืม เอาเหอะ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เอาให้อีกชิ้นแล้วกัน อืม อากาศข้างนอกก็หนาวด้วย งั้นให้อีกชิ้นแล้วกัน อืม เห็นแก่นายที่ลำบาก งั้นฉันใจดีให้อีกชิ้นละกัน <laughs> พอละ ให้ไม่เกินสามชิ้น <laughs> ฮิฮิฮิที่เหลือคือของฉัน เงะ
อืม หลีสู้ตอนนี้ใกล้ถึงยังนะ นี่ถ้าจะเย็นหมดแล้วก็คงจะไม่อร่อยกันพอดี ใกล้จะเข้าปีใหม่แล้ว หวังว่าปีหน้า จะซื้อพลุของจริงให้เสี่ยวหวีได้นะ เอ๊ะ สิ่งที่ฉันสัญญากับเสี่ยวหวีเอาไว้ แต่ยังทำไม่ได้ แต่ฉันกลับกำลังจะตายงั้นเหรอ
นายซื้อหรือยังอ่ะ หืม พลุงั้นเหรอ บะหมี่ของฉันได้หรือยังล่ะ ถึงได้ไปดูพลุ อย่าลืมนะว่าเอารสเนื้อน่ะ อย่าซื้อมาผิดล่ะ หืม นี่นายเมินข้อความเด็กผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ เธอจะต้องโดดเดี่ยวและเหงาไปตลอดชีวิตแน่ นี่ยังไม่ตอบฉันอีกเหรอ หลี่ซู่ นายไม่ได้เจอเรื่องร้ายๆใช่ไหม หลี่ซู่ นายไม่ได้หายสาบสูญไปเหมือนในข่าวใช่ไหม หลี่ซู่ นายช่วยตอบฉันหน่อยสิ
ฉันชื่อรีซู่เป็นพระเอกในเรื่องนี้ เรื่องราวของฉันยังไม่ทันจะเริ่ม แต่ปีใหม่นี้ กลับจะตายซะแล้ว เอ้ย สวยจริงๆ ในช่วงปีใหม่แบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมีคนตายใช่ไหม คุณนะ อะอะเออ เจอเรื่องใหญ่เข้าแล้วละ
夜の街まで石かれる暖房どこかで来たのは水晴らしねねうちに置いて温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここから休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。